สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speedster Squad วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับความภาคภูมิใจของวงการเกษตรไทยยุคใหม่ นั่นก็คือ ThaiTorque Tractor 2026 รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำสมัยสมรรถนะเต็มพลังและเทคโนโลยีระดับพรีเมียมเหมาะกับเกษตรกรไทยที่ต้องการความคุ้มค่าและประสิทธิภาพสูงสุด ทันทีที่มองเห็น ThaiTorque Tractor 2026 สิ่งแรกที่สะดุดตาก็คือสีเขียวมันวาวที่โดดเด่นราวกับรถโชว์รูมระดับโลก การออกแบบตัวถังมีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว ผสมผสานความแข็งแรงกับความสวยงามได้อย่างลงตัว โครงสร้างทำจากเหล็กเกรดพรีเมียมที่ทนทานต่อทุกสภาพการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นไร่นาทุ่งนาหรือพื้นที่ภูเขาก็พร้อมลุยได้อย่างมั่นใจ ThaiTorque 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลเจเนอเรชันใหม่ ขนาด 4 สูบที่ให้กำลังแรงม้าสูงและแรงบิดมหาศาล ทำให้สามารถลากอุปกรณ์การเกษตรหนักๆได้อย่างสบายอีกทั้งยังใช้ระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงแบบประสิทธิภาพสูง ที่ช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้นและลดการปล่อยควันดำ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบเกียร์ของรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ตอบสนองได้อย่างนุ่มนวล มีทั้งเกียร์ความเร็วต่ำสำหรับการไถพรวน และเกียร์ความเร็วสูงสำหรับการขนส่งบนถนน ทำให้ผู้ใช้งานสามารถปรับเปลี่ยนการทำงานได้ตามความต้องการ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD เพิ่มความมั่นใจเมื่อต้องเผชิญเส้นทางลื่นหรือขรุขระ ห้องโดยสารของ ThaiTorque Tractor 2026 ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญภายในกว้างขวางและออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เบาะนั่งนุ่มสบายปรับระดับได้หลายทิศทางควบคู่กับพวงมาลัยพาวเวอร์ที่หมุนได้อย่างแม่นยำและไม่เมื่อยมือแม้ใช้งานนานหลายชั่วโมง แผงควบคุมเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงค่าการทำงานทุกอย่างอย่างชัดเจน และยังมีระบบแจ้งเตือนการบำรุงรักษาอัจฉริยะ ในด้านความปลอดภัย ThaiTorque ไม่ลืมติดตั้งระบบเบรกไฮดรอลิกคู่ เพื่อหยุดรถได้อย่างมั่นใจแม้บรรทุกหนัก นอกจากนี้ยังมีไฟหน้า LED ความสว่างสูงที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในเวลากลางคืน หรือในพื้นที่ที่มีแสงน้อย รวมถึงไฟเลี้ยวและไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยและสวยงาม หนึ่งในจุดขายของรุ่นนี้คือระบบควบคุมการทำงานด้วยจอยสติ๊กที่ช่วยให้เกษตรกรควบคุมอุปกรณ์เสริมได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว ไม่ว่าจะเป็นการยกไถการปรับระดับหรือการหมุน PTO ทั้งหมดทำได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว สำหรับผู้ที่กังวลเรื่องความคุ้มค่า ThaiTorque Tractor 2026 ใช้เทคโนโลยีที่ลดต้นทุนการซ่อมบำรุงในระยะยาว อะไหล่สามารถหาได้ง่ายและศูนย์บริการมีครอบคลุมทั่วประเทศ รับประกันชิ้นส่วนสำคัญนานหลายปี ทำให้เกษตรกรมั่นใจได้ว่าการลงทุนครั้งนี้จะคุ้มค่าในระยะยาว ด้านการเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีรุ่นนี้มาพร้อมระบบ Smart Farming ที่สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน เพื่อดูข้อมูลการทำงานของรถแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง ระยะเวลาการใช้งานหรือการวิเคราะห์ประสิทธิภาพการทำงาน ซึ่งจะช่วยให้วางแผนการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ThaiTorque Tractor 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถแทรกเตอร์ธรรมดา แต่เป็นเพื่อนคู่ใจของเกษตรกรยุคใหม่ ที่ต้องการความแรงความประหยัดความทนทานและความสบายในการทำงานทุกวัน ถ้าพูดถึงภาพลักษณ์ ThaiTorque ก็ทำได้ดีเยี่ยมการออกแบบให้ดูพรีเมียมเหมือนรถยนต์หรู ไม่ว่าจะจอดอยู่ในโชว์รูมหรือกลางทุ่งนา ก็ยังดูสวยสะดุดตาใครเห็นก็ต้องเหลียวมอง สำหรับเกษตรกรที่กำลังมองหาแทรกเตอร์คู่ใจสักคัน ที่ทั้งแข็งแรงประหยัดน้ำมันใช้งานง่าย และรองรับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ThaiTorque Tractor 2026 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามเพราะนี่คือเครื่องจักรที่สร้างมาเพื่อตอบโจทย์เกษตรกรไทยโดยแท้จริง และนี่ก็คือการรีวิว ThaiTorque Tractor 2026 จาก Speedster Squad หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารยานยนต์และเครื่องจักรเกษตรรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากกันในอนาคตเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ